Hello, good morning, students, and welcome back to our online learning again. สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะครับในช่วงนี้เราก็ยังเป็นการเรียนการสอนในแบบออนไลน์กันอยู่เนาะในคาบนี้นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องของเป็นการอ่านเนื้อเรื่องเนาะซึ่งเนื้อเรื่องของเราเนี่ยมีชื่อเรื่องว่า Encounter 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 เนี่ยจะแปลว่าการค้นพบหรือการพบหรือการไปพบอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นให้นักเรียนไปฟังเสียงที่เป็นเสียงจากเจ้าของภาษากันก่อนใช้ทักษะการฟังกันก่อนนะครับไปฟังกันเลย
Fact or fiction? Strange creatures and monsters appear throughout folklore. Every country has its own legends. But do these strange creatures really exist? Many people report seeing them. Here are two of the stories.
I'm Ross from Northern California, the land of Bigfoot. This is a story my granddad told me. In 1958, some men were working in the woods. Every morning they found giant footprints around their equipment, and some of their fruit was missing. One day, two of the men were driving along in their car when they spotted a giant creature. It was walking across the road. It was 2.5 meters tall with long dark hair, and it walked on two legs. It disappeared into the trees. When the men went out to look for it, they found the same giant, human-like footprints.
Hi, I'm Janice from Kelowna in British Columbia, Canada. We have a famous water monster called Ogopogo in Lake Okanagan. It has a body like a snake, a goat-shaped head, small fins and a short tail. This is a story my uncle told me.
That day, a strong wind was blowing. I was sitting by the lake and I was fixing my canoe. As I looked at the lake, I saw something that looked like a log. It was going against the current. I looked closer, only to realize it was a huge snake, about 9 meters long. Suddenly it raised its head, then it disappeared into the lake.
เราฟังกันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยว เราจะไปอ่านกันอีกสักหนึ่งรอบไปอ่านด้วยกันแล้วก็เรามาทำความเข้าใจเนื้อเรื่องพร้อมกันว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างเป็นการค้นพบอะไรบ้างเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็ให้นักเรียนนั้นตอบคำถามจากที่เรา ฟังแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องที่เราดูไป เดี๋ยวเราไป อ่านเรื่องกันก่อนเนาะ เรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเขาขึ้นชื่อ พาดหัวไว้ว่า fact or fiction fact เนี่ยแปลว่าความจริงfact คือความจริง fact คือความจริง หรือ fiction fiction เนี่ยแปลว่า นิยายนิทานอะไรอย่างเงี้ย เป็นความจริงหรือนิยายหรือนิทานจากในเรื่องที่เราจะดูต่อไปนี้เขาบอกว่า strange creature and monster appear throughout folklore ตรงนี้เราเจอคำว่า strange เนาะ strange แปลว่าแปลก creature ก็คือสัตว์ รวมกันก็คือมันจะแปลว่าพวกสัตว์แปลกๆหรือสัตว์ประหลาดนั่นเอง สัตว์ประหลาดเนี่ย หรือ monster monster ก็แปลว่าพวกสัตว์ประหลาดเหมือนกัน ความหมายคล้ายๆกันเนาะ appear appear คำนี้แปลว่า ปรากฏappear แปลว่าปรากฏ เห็นไหม ปรากฏอันนี้แปลว่าปรากฏ ปรากฏ throughout folklore folklore ก็คือเป็นนิทานพื้นบ้านตามเรื่องเล่าต่างๆ ถ้าตามบ้านเราก็เช่นพวกเรื่องของพวกอะไรสัตว์ประหลาดสัตว์อะไรที่แบบอยู่ในนิทาน เช่น พญานาคเช่นอะไรอย่างนี้เนาะเขาบอกว่า every country has its own legend but do these strange creature really exist เขาถามว่าเขาบอกว่าอ๋อในแต่ละประเทศเนี่ยก็มี legend legend แปลว่าตำนาน legend แปลว่าตำนาน ในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีตำนานเป็นของตัวเองเนาะ But do this strange creature really exist แล้วเขาถามว่าเนี่ยสัตว์ประหลาดเหล่านี้มันมีอยู่จริงไหม exist แปลว่ามีอยู่ มีอยู่จริงไหม Many people report seeing them คนส่วนหลายๆคนเลยเนี่ย report ก็คือรายงานรายงานว่า seeing ก็คือพบ รายงานว่าพบพวกสัตว์ประหลาดเหล่านี้ Here are two of the stories เดี๋ยวต่อไปนี้จะมาดูเรื่องมีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องด้วยกันเราไปดูกันเลย เรื่องแรกเขาบอกว่า Ambrose from Northern California, the land of Bigfoot เขาบอกว่าเขาชื่อ Ross เนี่ยอยู่ที่ Northern California เป็นดินแดนของ Bigfoot ถ้า Bigfoot เนี่ยเป็นชื่อของสัตว์ประหลาด ถ้าเราแปลตรงตัวคือแปลว่าอะไร Bigfoot แปลว่า Big ก็คือใหญ่ใช่ไหม Foot คือเท้าตัวที่มีเท้าใหญ่ สัตว์ที่มีเท้าใหญ่ เขาบอกว่า This is a story my granddad told me เรื่องนี้เนี่ยคนที่เล่าให้ฟังก็คือ granddad ก็คือปู่ของเขาเนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ เขาบอกว่า In 1958 some men were working in the woods ในปี 1958 เนี่ยบรรดาเราผู้ชายเนี่ยบางคนเนี่ย some men เนี่ย are working in the wood ทำงานอยู่ใน wood wood เนี่ยแปลว่าป่าทำงานอยู่ในป่า Every morning they found giant footprint around their equipment and some of their fruits was missing เขาบอกว่าในทุกๆเช้าเนี่ย every morning เนี่ยเขาก็จะ found found ก็คือพบ พบอะไร พบ giant footprint giant footprint giant เนี่ยแปลว่าขนาดยักษ์ใหญ่กว่า big แปลว่ายักษ์เลยก็ได้แปลว่ายักษ์ขนาดยักษ์ก็ได้ Footprint แปลว่ารอยเท้า ก็คือตอนเช้าเนี่ยคนที่ทำงานในป่าก็จะเจอกับรอยเท้าขนาดยักษ์อยู่ around their equipment around คือรอบๆequipment เนี่ยแปลว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆหมายถึงเครื่องมือเนาะเจอรอยเท้าเนี่ยอยู่รอบๆเครื่องมือ and some of their fruit was missing แล้วก็ fruit เนี่ยหรือผลไม้ของพวกเขาเนี่ยก็ missing ก็คือหายไปผลไม้หายไปด้วย ต่อมาเขาบอกว่า one day two of the men were driving along in their car when they spot a giant creature วันหนึ่งเนี่ยชายสองคนเนี่ยก็ขับรถของเขาเนี่ยไปขับไปเรื่อยๆปุ๊บเขาก็ไป spot spot แปลว่าเห็น เขาก็เห็นกับa giant creature เห็นกับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ตัวนี้ เขาบอกว่า it was walking across the road มันเนี่ยกำลัง walking กำลังทำอะไร กำลังเดินเดิน across the road ก็คือเดินข้ามถนน เขาบอกว่า it was 2.5 meters tall with long ก็คือ สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันสูงถึงเท่าไหร่ 2.5 เมตร แล้วก็ยาวด้วย Dark hair and it walk on two legs Dark hair hair เนี่ยนอกจากแปลว่าผมแล้วแปลว่าขนก็ได้ก็คือผมหรือขนของมันเนี่ยเป็นยังไง dark ก็คือสีเข้มสีเข้ม มีขนสีเข้ม and it walk on two leg ก็คือเดินด้วยเท้าสองเท้าอ่ะมันเดินเหมือนคนเดินสองขา It disappear into the trees disappear เนี่ยแปลว่าหายไป มันหายไปเนี่ย หายไปในต้นไม้อ๋อเดินมาปุ๊บหายเข้าไปในต้นไม้อ่ะ When the men went out to look for it, they found the same giant human-like footprint เมื่อชายสองคนนั้นเนี่ยเขาลงไปดูใช่ไหม เขาก็เจอกับรอยเท้าที่เหมือนกับรอยเท้าของ human like giant footprint ก็คือเหมือนรอยเท้าของคนเลย เพียงแต่ว่าขนาดมันเป็นยังไงกว่า มัน giant กว่า ขนาดมันใหญ่กว่านั่นเองนี่คือเรื่องราวของ Bigfoot เนาะต่อมาเรามาดูเรื่องราวของอีกสัตว์อีกตัวหนึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่า Hi, I'm Janice from Kelowna in British Columbia, Canada เขาชื่อกับ Janice อาศัยอยู่ที่เมือง British Columbia ที่ประเทศแคนาดา เขาบอกว่า We have a famous water monster called Ogopogo in Lake Okanagan เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยมี monster ก็คือสัตว์ประหลาดที่เป็น water ด้วยอยู่ในน้ำแล้วก็ famous อ่ะสามคำนี้ famous monster sorry famous water monster ก็คือสัตว์ประหลาดน้ำสัตว์ประหลาดน้ำที่แบบ famous ที่มีคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะเนี่ย ซึ่งชื่อของมันก็คือ Ogopogo แล้วมันก็อาศัยอยู่ใน Lake Okanagan นี่ชื่อทะเลสาบ สัตว์ประหลาดชนิดนี้อาศัยอยู่ในทะเลสาบโอกาโนแกน ชื่อว่า Ogopogo เขาบอกว่า it has a body like snake ตัวของมันเนี่ยร่างกายของมันเนี่ยเหมือนกับ snake ก็คือเหมือนกับงูนั่นเองอาจจะมีเกล็ดเนาะ A goat shaped head ตัวเหมือนงูแต่หัวเนี่ยทรงเดียวกับ goat goat คือแพะหัวเหมือนแพะ shape แปลว่ารูปทรงเนาะรูปร่างก็ได้อะรูปทรงของหัวเนี่ยเหมือนแพะ A small fin fin แปลว่าครีบมีครีบเล็กๆ And a short tail แล้วก็มีหางสั้นๆ tail แปลว่าหาง This is story my uncle told me เรื่องราวต่อไปนี้ลุงของเขาเนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า That day a strong wind was blowing ในวันนั้นเนี่ยเป็นยังไง strong wind ก็คือลมแรงwind แปลว่าลม strong ก็คือพัดแรง เหมือนวันนี้เลย วันนี้ที่โรงเรียนเนี่ยลมแรงเหมือนกัน ลมพัดแรง Blow blow นี่แปลว่าพัดเนาะก็คือลมพัดแรง It was sitting by the lake and I was fixing my canoe เขาบอกว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่ lake นั่งอยู่ที่ทะเลสาบ แล้วก็กำลัง fixing my canoe Fixing แปลว่าซ่อม กำลังซ่อม ซ่อม canoe canoe ก็คือเรือแคนูนั่นเองเรือแคนู แคนูกำลังซ่อมเรือแคนูอยู่ที่ใกล้ๆกับทะเลสาบเขาบอกว่า As I looked at the lake, I saw something that looked like a log. เขาบอกว่า ในขณะที่เขานั่งอยู่นั่นน่ะเขาก็มองไปที่ทะเลสาบใช่ไหม Look at the lake, I saw something that looked like a log แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ log log เนี่ยแปลว่า ซุงในที่นี้แปลว่าซุงหรือแบบขอนไม้เปรียบกับพี่เป็นเหมือนขอนไม้เนี่ยมันเห็นขอนไม้ลอยอยู่ในทะเลสาบ It was going against the current แต่มันแปลกที่ขอนไม้ขอนนี้เนี่ยมัน ลอยทวนน้ำ Against the current แปลว่าลอยทวนน้ำ มันเก่งมากเลย มันลอยทวนน้ำ เขาก็เลยว่าเอ้ยมันแปลกแล้ว I look closer ก็เลยไปดู closer ไปดูให้มัน closer ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าปิดนะ closer แปลว่าใกล้ไปดูให้ใกล้ๆ เข้าไปดูใกล้ๆอีก Only to realize it was a huge snake about 9 meter long เขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นกับa huge a huge แปลว่าขนาดใหญ่ snake ก็คืองู คิดว่าเป็นงู ตอนแรกคิดว่าเป็นงู งูเนี่ยคิดว่าเป็นงูขนาด ใหญ่Huge about 9 meter long ก็คือยาวเนี่ยประมาณ 9 เมตร Suddenly ทันใดนั่นเองsuddenly แปลว่าทันใดนั่นเอง ทันใดนั้นเอง It raised its head raise ก็คือเอาขึ้น It head ก็คือหัวคือมันโผล่หัวขึ้นมา มันโผล่หัวขึ้นมา Then it disappeared into the lake. แล้วก็มันก็ disappear เหมือนกับไอตัว Bigfoot เมื่อกี้ก็คือหายไป แต่ตัวนี้มันหายเข้าไปใน lake ในทะเลสาบ นี่คือเรื่องราวของ Ogopogo ที่อยู่ที่แคนาดา จบแล้วสำหรับ 2 เรื่องสัตว์ประหลาด ต่อไปไปทำแบบฝึกหัดกันเลย อ่านเรื่องเสร็จแล้วทีนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันในคลิปเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยไปตอบลงในลิงก์ Google Form ที่ครูให้มาด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เช็คชื่อจากในนั้น เรามาดูแบบฝึกหัดของเราเนี่ยเป็นคำถามจากเนื้อเรื่อง Encounter ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่ที่มี Bigfoot กับ Ogopogo เนาะเป็นชื่อของสัตว์ประหลาดเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรก คำถามแรกเขาถามว่า Who told Ross the story? Who told Ross the story? ก็คือเขาถามว่าใครเนี่ยเป็นคนบอกเรื่องราวกับรอสรอสเนี่ยเป็นคนที่เล่าเรื่อง Bigfoot ใครเป็นคนบอกกับรอสว่าเนี่ย Bigfoot มันมีเป็นแบบไหนแบบไหน จากเนื้อเรื่องของเราคนที่บอกก็คือ ใครเอ่ย ก็คือgranddad ก็คือปู่ของเขาเนี่ยเป็นคนบอกเนาะเราก็สามารถตอบเป็นประโยคได้ว่า His granddad told him the story. His granddad told him the story. นี่คือข้อที่1เนาะ โอเค ข้อ2ข้อ2เนี่ยเขาถามว่า What did the men find every morning? ในทุกๆเช้าเนี่ยบรรดาพวกผู้ชายเนี่ยจะพบกับอะไรเอ่ย เจอกับอะไร จากในเนื้อเรื่องก็คือเขาเจอกับรอยเท้าขนาดยักษ์เนาะรอยเท้าเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า footprint footprint ขนาดยักษ์ก็เป็นใหญ่กว่า big อีกเราก็เลยใช้คำว่า giant ดังนั้นข้อนี้เราตอบเป็นประโยคว่า The men found giant footprint. The men found giant footprint นั่นเอง ต่อมาข้อที่3เนี่ยเขาถามว่า What was the giant creature like? What was the giant creature like? ก็คือเขาถามว่า สัตว์ประหลาดตัวยักษ์ตัวนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะเนี่ยภายนอกเป็นอย่างไร จากในข้อมูลที่ให้มาจากในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า เป็นยังไงบ้าง ก็คือมี ตัวส่วนสูงเนี่ยสูงถึงเท่าไหร่ 2.5 เมตรเลย แล้วก็มี ขนเนี่ยเต็มตัวแล้วก็เดินสองขาเนาะข้อนี้เราก็ตอบเป็นประโยคได้ว่า It was 2.5 meters tall with long dark hair and it walked on two legs.
จากในคำตอบก็คือมาจากในเนื้อเรื่องเลยนั่นเอง ข้อที่ 4 ข้อ 4 ก็ยังเป็นคำถามของ Bigfoot อยู่ ข้อ 4 ก็ถามว่า Where did it go? Where did it go? ก็คือเขาถามว่ามันไปที่ไหน มันไปที่ไหน มันจากในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไปที่ไหนเอ่ย คำตอบก็คือ ตอบได้ว่า It disappear into the trees. It disappear into the tree ก็คือ disappear แปลว่าหายตัวหายไป หายไปใน tree ก็คือต้นไม้นั่นเอง นี่คือ คำถามของ Bigfoot เนาะต่อมามาดูคำถามของ Ogopogo บ้างเรามาดูอันแรก เขาถามว่าอันแรกเนี่ย Where does Janice live? Where does Janice live? เขาถามว่า Janice เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน คนที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน จากในเนื้อเรื่องเนี่ย Janice เนี่ยอาศัยอยู่ที่ประเทศอะไร ประเทศแคนาดานั่นเองดังนั้นเราก็ตอบให้เป็นประโยคเนาะเอามาจากทุกเมืองเลยเนาะก็คือเราจะตอบได้ว่า Janice live in Kelowna, British Columbia, Canada อาศัยอยู่ที่เมือง British Columbia เนาะ ข้อต่อมาข้อ 6 เขาถามว่า What does Ogopogo look like? What does Ogopogo look like? ไอตัวสัตว์ประหลาด Ogopogo เนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรหน้าตามันเป็นยังไง จากในเนื้อเรื่องก็คือหน้าตามันเป็นเหมือนตัวยังไง คอยาวๆใช่ไหมแต่หัวมันเหมือนกับ แพะดังนั้นเราก็เลยสามารถ ตอบเป็นประโยคเนาะเดี๋ยวจะตอบเป็นประโยคเราก็จะตอบเป็นว่า It has a body like a snake and a head like a goat. Goat ไม่ได้แปลว่าผีนะ goat อันนี้แปลว่า แพะก็คือตัวเนี่ยเหมือนงูมีเกล็ดเหมือนงูแล้วก็มีหัวเนี่ยเหมือนกับแพะนั่นเอง ส่วนข้อ 7เนี่ยข้อ 7 เขาถามว่า What was Janice's uncle doing by the lake? What was Janice's uncle doing by the lake? เขาถามว่าลุงของ Janice เนี่ยทำอะไรอยู่ที่ใกล้ๆกับ ทะเลสาบเนาะจากในเนื้อเรื่องเขาทำอะไรอยู่ เขาซ่อมอะไรอยู่ ซ่อม เรือแคนูนั่นเองดังนั้นเราก็เลยตอบไปเป็นประโยคว่า He was fixing his canoe. He was fixing his canoe ก็คือกำลังซ่อมเรือแคนูของเขาอยู่นักเรียนรู้จักเรือแคนูไหมก็คือเรือที่เวลาพายพายได้คนเดียวคือต้องนั่งเอาขาเนี่ยใส่เข้าไปตรงๆเลยเนาะเคยเห็นเขาแข่งเรือแคนูไหมที่แบบเป็นแหลมๆยาวๆนั่งแต่นั่งได้คนเดียวนี่คือเรือแคนู มาดู number 8 ข้อ 8 ข้อ 8 เขาถามว่า What did he see? What did he see? ก็คือลุงของจานิสเนี่ยเห็นอะไรจากในเนื้อเรื่องเขาเห็นอะไร เขาเห็น เขาบอกว่าเขาเห็นอะไรเอ่ย ในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาตอบเขาบอกว่า He saw something that looked like a log. He saw something that looked like a log. นี่เราก็มาจากในเนื้อเรื่องเนาะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายเขาถามว่า Where did the creature go? Where did the creature go? ก็คือตัว creature หรือสัตว์ตัวนี้หรือสัตว์ประหลาดตัวนี้มันไปไหน คำตอบก็คือมันหายไปไหน มันหายเหมือนกับตัว Bigfoot เมื่อกี้แต่ Bigfoot หายเข้าต้นไม้ แต่ตัว Ogopogo เนี่ยหายลงไปใน ทะเลสาบนั่นเองเราก็สามารถตอบเป็นประโยคได้ว่า It disappear into the lake. It disappear into the lake. ได้คำตอบหมดแล้ว อย่าลืมเข้าไปตอบใน Google Form ให้ครูด้วยเนาะ เวลาตอบให้เรียนตอบเป็นประโยค แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็จบประโยคเนี่ยต้องมีเครื่องหมาย full stop ด้วย ต้อง กรอกให้ถูกทุกตัวไม่งั้นมันจะฟ้องว่าผิดเนาะเหมือนครั้งที่แล้ว ที่มันเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มันเลยขึ้นว่าผิดนักเรียนได้0คะแนนแต่ครูเข้าไปตรวจใหม่ให้แล้วนะโอเคสำหรับวันนี้เรื่องEncounter ของเราก็มีเพียงเท่านี้ See you again next time. Bye.